ส่วนพวกนี้สุกแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปกินกันครับวันนี้ เมนู แกงเห็ดฟางเนื้อย่างนะเป็นแกงเห็ดฟางนะครับ นี่ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ เพิ่งเลิกงานอีกแล้วครับผมวันนี้ นะครับ จะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวที่บ้านไปทำกับข้าวกินนะครับเหมือนเดิม นะครับผม สวัสดีพบกับผมยามค่ำคืนวันนี้มาทำสองแรงนะครับมาทำงานเนาะ งานคือเงินเงินคืองานครับสู้ๆกันไปทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวไปดูว่า วันนี้ผมจะทำเมนูอะไรกินนะครับผม <laughs> ก็สไตล์เก็บผักเหมือนเดิม หนุ่มโรงงานก็อย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับผมโอเค let's go ไปเลยครับผม สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้ ตอนเช้าๆนะครับผมวันนี้วัน เช้าๆของวันนี้เราก็มาทำเมนูกินข้าวครับผมหลังจากเลิกงานมา สิ่งนี้ที่เราได้มาก็เห็ดฟางนะครับผมเห็ดฟางหนึ่งอย่างแล้วครับ วันนี้จะแกงเห็ดฟางกินกับอะไรเดี๋ยวไปดูอีกอย่างหนึ่งนะครับผม มาดูกันเลยอุ้ย เป๋ มาที่บ้านครับ เมนูอีกอย่างของเราออกมาจากฝาชีแล้วครับหมักไว้ เนื้อย่างนะครับผมเนื้อย่างวันนี้เราจะมาทำ เมนูเห็ดฟางแกงเห็ดฟางแล้วก็เนื้อย่างนะครับผม ซื้อมาจากตลาดแล้วก็นี่ครับเตาถ่านที่เรา จะย่างเนื้อกันวันนี้นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมพบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยนะครับเมนูยามเช้าของเราวันนี้ก็จะมีอยู่ แกงเห็ดฟางนะครับผม แล้วก็เนื้อหมักไว้นะครับผมแล้วก็มาย่างตอนนี้เราจะย่างเนื้อกันแล้วครับ ใช้นี่เลย วันนี้ย่างเนื้อครับ เนื้อย่างลมควัน หมักกระเทียมซอส เนื้อแดงๆเลยครับเนื้อแดงๆเลยวันนี้ แป๊บเดียวติดซะแล้ว หนึ่งชิ้นนะครับ เมนูยามเช้าของเราวันนี้เนื้อย่าง โอเคครับเดี๋ยวขอสักย่างเนื้อสักพักหนึ่งนะฮะ ให้มันเกรียมๆกันเดี๋ยวจะถ่ายชมทีนะครับผม วันนี้เมนูของเรามีสองอย่างนะครับผมแล้วก็เมนูเพิ่มเติมอีกหลักๆที่ไม่ได้ทำให้ดูครับแต่จะไปกินให้ดู โอเคครับผม หมักย่างไปแล้ววันนี้หมักทิ้งไว้แล้วก็แกงเห็ดฟางวันนี้ครับผมโอเค โอเคครับผมเนื้อของเราก็ ได้ที่แล้วครับตอนนี้ เนื้อของเรา ได้ที่แล้วนี่ อีกสักหน่อยก็เราก็จะไปกินครับผม วันนี้เมนูย่างเนื้อนะครับผมกับแกงเห็ดฟางเดี๋ยวไปดูแกงเห็ดฟางครับ นี่ก็จะเป็นแกงเห็ดฟางนะครับ นี่ สดน้ำร้อนๆยามเช้าหลังจากเลิกงานนะครับผม วันนี้เมนูของเรามีสองอย่างแกงเห็ดฟางกับ ย่างเนื้อนะครับผมย่างเนื้ออาหารสิงโตอีกแล้วแต่วันนี้ทำเป็นสุกๆนะครับผม เห็นแล้วอยากกินเลย แล้วไปดูเพิ่มเติมว่ามีอะไรเพิ่มเติม นอกจาก แกงเห็ดฟาง กับย่างเนื้อครับผมวันนี้ สูตรใหม่ครับผมสูตรทำให้เนื้อสุกเร็วขึ้นนะครับนี่ สูตรทำให้เนื้อสุกเร็วขึ้นเอาหม้อครับผมมาครอบไว้ข้างบนนะครับ เอาหม้อมาครอบไว้ข้างบน นี่ฮะกลิ่นหอมชวนดมเลยครับ ย่างเนื้อของเราวันนี้ เนื่องจากว่า ทำไมนานจังผมเลยหาหม้อนะครับที่จริงจะหาฝาหม้อนะครับผมฝาหม้อไม่มีนะครับผมก็เลยเอาตัวหม้อเลยวันนี้นะครับผมนี่ ย่างเนื้อยามเช้าครับ สูตรย่างเนื้อ ให้สุกเร็วขึ้นนะครับ มีอุปกรณ์อะไรที่บ้านก็เอามาใช้หมดนะครับผม นะครับผม โอเคครับมาครับเรามาดูว่า เนื้อของเรานะครับผมที่ย่าง ไว้นะครับวางวางไว้ในจาน จะใส่เนื้อย่างนะครับ ปิ้งย่างโอ้โห ร้อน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  นี่นะฮะ กำลัง ได้ที่เลยนะครับ เนื้อย่างนะครับเก็บใส่จานเลย เก็บใส่จานเสร็จเราก็จะ ไปหั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือกินอย่างชิ้นอย่างนี้เลย นี่ อืม ได้ที่ครับ ได้ที่เลย ไม่ต้องหั่นแล้วผมว่า กินอย่างนี้เลยดีกว่า เฮ้ยชิ้นนี้ยังไม่สุก ชิ้นนี้ยังไม่สุก ย่างต่อครับ ชิ้นนี้ย่างต่อ ส่วนพวกนี้สุกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปกินกันครับวันนี้ เมนู แกงเห็ดฟาง เนื้อย่างนะครับ เนื้อย่างหมักอร่อยๆหลังจากเลิกงานครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม ยามเช้าๆกินข้าวเช้ากันนะครับผม พบกับช่องทวีลาภ THO นะครับผม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม วันนี้ มากินข้าวเช้ากันครับ เมนูของเรายามเช้าก็มี signature ของเราเพิ่งทำเสร็จวันมา เนื้อวัว เนื้อย่างครับ เนื้อย่างหนึ่งละ แกงเห็ดฟางนะครับผม ส้มตำนะครับ ส้มตำลาบสุกนะครับ อาหารของเราวันนี้ ผักในทุ่งนะครับ มีชะอม ใบโหระพาครับ ใบแมงลักนะครับผม มะเขือ พริก ถั่วพูกระเจี๊ยบนะครับผม โอเคผักเยอะเลย มาครับ กินกับข้าวเหนียวอีกเช่นเคยนะครับ เมนูยามเช้า เอาถั่วพูกันเลยเบื้องต้น กินกับตำมะละกอ อืมข้าวเหนียวตามฮะตำส้มเนื้อย่างกรอบๆอืมฉ่ำน้ำอันนี้มะละกอมะละกอแกงเห็ดฟางครับสดน้ำร้อนๆอืมอืมกระเทียม มาครับกินข้าวด้วยกันครับผม หลังจากเลิกงานมาก็ทำกับข้าว กินแล้วก็ เข้าที่พักนอน ลาบครับ ลาบสุก อืม กรอบ ไม่เผ็ดพริกตามครับ อืม อืม สดน้ำ อืม เนื้อย่าง อือหมักดี กินข้าวเหนียว อืม หาที่ไหนมาแลก ก็ไม่ยอมแล้วเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมครับ อืม อืม ส้มตำ ไปแมงลักอืม อืม เข้ากันดีจังมีเนื้อ อืม ส้มตำนะ อืม กลมกล่อม อืมแกงเห็ดฟาง พริกลูกหนึ่ง อืม อืม ลาบ สุก พริกตาม อือหือเลยที่ ใบแมงลักตามอีกครับ อืม มาครับกินข้าวด้วยกันนะครับผม เมนูเยอะเลยวันนี้ เนื้อย่างส้มตำ แกงเห็ดฟาง ลาบสุก อืม มะเขือ ส่วนคนนี้ไม่มีอีกแล้วครับ ก็เก็บจากต้นมาเลย แต่ส่วนคนนี้ก็กินที่ต้นแล้วนะครับ <laughs> ตกเอา อืม ชะอมซะหน่อย ส้มตำชะอม อืม ข้าวเหนียวเป็นอะไรวันนี้ เหมือนจะไม่ค่อยนิ่มนะครับ เนื้อของเรา พอดีเลยครับ อืม ตามด้วยซดแกงเห็ด อืม อืม มานะครับใครยังไม่ได้กินข้าวเช้าครับมากินข้าวเช้าด้วยกันครับผม อืม ถั่วพูสักหน่อย อืม อันนี้เหมือนจะแก่แล้ว ลาบเนื้อ ย่างเนื้อ อื้อหือ แกงเห็ด อืม โอเคครับผม จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามช่องทวีลาภ THO ขอบคุณครับ